เข้าแดนทิพย์ มิติเร้นลับเขาพนมฉัตร คนเราเมื่อพบความสุขอย่าลืมความทุกข์ เหตุเพราะทุกข์มันดับชั่วขณะจึงพบสุขอยู่ชั่วขณะ อย่าหลงระเริงอยู่กับความสุขชั่วขณะนั้น อย่าให้เข้าตำราที่ว่า ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาแกงไม่จืดไม่รู้คุณเกลือ อย่าละทิ้งการสร้างบารมีกุศล มันเป็นหนทางในการตัดวิบากกรรมอันเป็นการตัดอกุศลวิบาก เมื่อมันยังมาไม่ถึงอย่าคิดว่าไม่มีอย่ามัวยืนรอมันอยู่เมื่อมาถึงก็ทำอะไรไม่ทันแก้อะไรไม่ได้ต้องประสบความยุ่งยากในชีวิตทำไมเราต้องไปยืนอยู่บนถนนทั้งที่รู้ว่า รถมาก็จะชนเอาทำไมไม่หลบให้พ้นทางรถจะได้ไม่ชนถ้าชนเบาก็บาดเจ็บ ถ้าชนแรงก็เสียชีวิตเช่นเดียวกับอกุศลวิบากกรรมที่จะมาชนเราเมื่อมันมาทำไมไม่หาทางหลบ เราจะได้บอกใครๆว่า เราไม่ใช่คนโชคร้ายเรามีแต่โชคดีตลอดชีวิตแดนทิพย์เป็นดินแดนเร้นลับที่ทุกคนอยากรู้อยากเห็นอยากไป ภูเขาที่เรียกว่าเขาพนมฉัตรนักปฏิบัติ พระภิกษุสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่างแสวงหาดินแดนเร้นลับนี้ ออกธุดงค์ในที่ต่างๆส่วนหนึ่งหวังว่าจะได้พบ จะได้เข้าไปศึกษาโมกขธรรมในดินแดนแห่งนี้บางรูปได้เข้าไปกลับมาได้บอกเล่ากันต่อๆมาได้ไปพบสิ่งแปลกๆได้พบหลวงปู่เทพโลกอุดรได้ไปศึกษาธรรมได้รับคำแนะนำจากหลวงปู่ จึงทำให้นักปฏิบัติต่างไปแสวงหากัน บ้างมีลายแทงบอกเล่าบ้างไปเสี่ยงโชคเอาเพื่อหวังจะมีบุญวาสนาได้เข้าไป พระอริยสงฆ์หลายรูปได้เข้าไปดินแดนเร้นลับแห่งนี้จึงเป็นที่ปรารถนาของพระผู้ปฏิบัติ จะได้เข้าไปแสวงบุญแสวงหาหลักธรรมกันแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ไปอย่างไรทำอย่างไรจะได้พบ จะได้เข้าไปในสถานที่อันทรงศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ หลังจากที่ข้าพเจ้าได้ลงจากถ้ำวัวแดงครั้งสุดท้าย หลวงปู่มาบอกทางกระแสจิต ไม่ต้องขึ้นไปอีกแล้ว ระลึกได้ว่าหลวงปู่บอกว่าจะให้เข้าเขาพนมฉัตรท่านบอกจะได้ไปถ้ำบัวแดงก็ได้ไปมาแล้วจึงคิดว่าคงได้เข้าไปปฏิบัติในเขาพนมฉัตรเป็นแน่ แต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนไปอย่างไร ใครจะแนะนำและพาเข้าไป ถามใครก็ไม่รู้จักกัน บางคนบอกเป็นเพียงเรื่องเล่าสนุกสนุกเท่านั้น ข้าพเจ้าพบพระธุดงค์ท่านบอกท่านได้ยินแต่ชื่อมีหรือไม่ไม่รู้ท่านก็กำลังค้นหาอยู่เหมือนกัน บางองค์ก็บอกท่านทราบมาว่า ถ้าจะได้เข้าไปจะต้องพบลำธารที่มีหอยขมที่ถูกตัดก้นไว้แล้วหอยขมทั้งลำธารจะถูกตัดก้นแล้วทุกตัว หินที่อยู่ในลำธารนั้นจะเป็นสีดำเหมือนเหล็กไหล หากได้พบก็เชื่อว่าได้เข้าไปถึงเขตเขาพนมฉัตรแล้ว ถือเป็นประตูชั้นนอกของเขาแห่งนี้ และยังต้องเดินผ่านทุ่งผ่านป่าเข้าไปอีกไกลจะอยู่ตรงไหนไม่รู้ได้ให้แสวงหาเอามีบุญคงได้พบ ท่านเคยได้รับคำบอกเล่าจากครูบาอาจารย์ที่ท่านไปศึกษา ติดตามไปปฏิบัติธรรม ไปกับท่านอาจารย์ตามป่าเกือบทั่วประเทศทั้งในลาวพม่า ก็ยังไม่พบลำธารน้ำที่ว่านี้ คงสิ้นหวังเดินธุดงค์จากหนุ่มจนแก่ยังไม่มีวี่แววจะได้พบ แม้จะตั้งจิตเอาไว้อย่างดีบวงสรวงบอกกล่าวก็ยังไม่เห็น ข้าพเจ้าได้ฟังแล้วก็สิ้นหวังไม่คิดอีก พระธุดงค์ท่านมีเวลาเดินเจริญกรรมฐานเป็นเวลาหลายปี อยู่แต่กับป่ายังไม่เจอเราเวลาน้อยต้องมีหน้าที่การงานจะเอาเวลาจากไหนไปแสวงหา นอกจากลาออกจากราชการแล้วไปบวชเรียนไปเดินป่าค้นหาแต่ก็ใช่ว่าจะพบจะเจอหรือไม่ก็ยากที่จะเดาได้จึงเลิกคิด ปฏิบัติที่ไหนก็ได้หากมีความเพียรไม่ย่อท้อเอาจริงเอาจังสำเร็จก็สำเร็จที่ใจ มันอยู่ที่ตัวเราใจเราไม่ใช่คนอื่นสถานที่เป็นเพียงองค์ประกอบอย่างหนึ่งเท่านั้นเป็นที่ที่จะช่วยให้เกิดความสงบได้รวดเร็วได้ทำอันวิเศษง่ายขึ้นเท่านั้น แรงดลใจพรรคพวกได้ไปเที่ยวในถ้ำพระธรรมาสน์อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก ได้มาเล่าว่าความสวยงามวิจิตรพิสดารให้ฟัง อยากชวนไปเที่ยวไปปฏิบัติธรรมกันซึ่งตรงกับใจที่ได้รับฟังเรื่องราวก็มีความอยากรู้อยากเห็นอยากไปดูไปแสวงหาแนวทางวิถีในการชำระอบรมจิตคนเรานั้นมักจะฝึกแต่การเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปสู่จิต ไม่ฝึกในการเอาออกและไม่ฝึกในการสกัดกั้น การเข้าของกิเลสตัณหาราคะอันเป็นหนทางแห่งความทุกข์ของสัตว์โลก เราเอาอารมณ์ต่างๆเข้าสู่จิตโดยไม่กลั่นกรองไม่แยกแยะ จิตรับหมดทั้งดีทั้งไม่ดีจึงเป็นคนคุ้มดีคุ้มร้ายสมควรฝึกเอาสิ่งไม่ดีออกจากจิตสกัดกั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เข้าไปสู่จิตและฝึกการรักษาสิ่งที่ดีให้สถิตอยู่ในจิตสกัดกั้นไม่ให้ออกจากจิต แล้วกลั่นกรองแต่สิ่งที่ดีเข้าสู่จิตจิตก็จะเป็นสุขมีความสบายสดชื่นอยู่ตลอดเวลาเครื่องมือในการกลั่นกรองก็คือองค์กรรมฐานทำหน้าที่เสมือนเครื่องกรองน้ำจะกรองน้ำที่สกปรกให้กลายเป็นน้ำดีนำน้ำที่กรองแล้วมาใช้ เครื่องสกัดกั้นการเข้าออกของจิตคือสติ เครื่องแยกแยะอะไรดีไม่ดีคือปัญญาที่เรียกว่าสัมปชัญญะหรือมีธรรมจักษุคือมีปัญญารู้เห็นความจริงเห็นถูกเห็นผิดจึงเป็นแรงดลใจให้อยากไปดูไปเห็นมีเวลาจึงได้ชวนพรรคพวกนักปฏิบัติที่เคยไปปฏิบัติร่วมกันในที่ต่างๆไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำพระธรรมาสตามที่ตั้งใจไว้ ถ้ำพระธรรมาสไปถึงได้พบพระภิกษุรูปหนึ่งอายุไม่มากนักประมาณ30เศษ ท่านอาสานำพวกเราเข้าไปในถ้ำท่านบอกว่าจะเข้าไปเองคงไม่ได้ข้างในมีแต่ความมืดเป็นถ้ำใหญ่สลับซับซ้อนมีอยู่หลายถ้ำภายในนั้นเดินเที่ยว7 วันก็ไม่จบอาจพลัดหลงอันตราย แรกๆก็ไม่เชื่อว่าถ้ำอะไรเดิน7 วันไม่จบแต่ก็ไม่ขัดเพราะท่านมีไมตรีจิตมีเจตนาจะนำไปนึกขอบคุณท่านอยู่ในใจท่านบอกว่าท่านก็ไม่เคยนำใครเข้าไป ได้พบผู้ข้าพเจ้าเกิดความเมตตาอยากนำเข้าไปด้วยตนเองท่านชื่อพระทองสุข ท่านได้เตรียมธูปเทียนไฟฉายให้พวกเราแล้วพาพวกเราไปที่ปากถ้ำ มองเข้าไปก็เป็นถ้ำธรรมดาทั่วไป บอกท่านว่าขอสวดพระพุทธมนต์เพื่อขออนุญาตท่านก็ไม่ว่าอะไรเสร็จแล้วท่านก็ชี้ให้ดูหินก้อนหนึ่งเป็นรูปเต่า ในอดีตชาติท่านได้มามรณภาพที่นี่หินก้อนนี้ทับอยู่ก็รับฟังท่านเฉยๆ ไม่ได้คิดอะไรท่านเล่าต่อว่าในชาตินี้ก็จะถูกหินทับอีกไม่รู้เมื่อไหร่ พร้อมแล้วท่านก็นำลงไปในถ้ำ ครั้งแรกคิดว่าถ้ำที่เห็นไม่ใช่ ต้องเดินลึกลงไปข้างล่างพบลำธารน้ำไหลแล้วปีนขึ้นไปเป็นชั้นๆแล้วเดินไปเรื่อยๆ จริงอย่างที่ท่านบอกเป็นถ้ำใหญ่ข้างในมีหลายถ้ำอยู่ในถ้ำเดียวกันบ้างต้องปีนขึ้นไปบ้างต้องปีนลงบ้าง ในแต่ละถ้ำสวยงามแปลกตา ยากจะได้พบเห็นเดินเข้าไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงดูไม่สิ้นสุด ข้างในมีถ้ำน้ำตกมีสระปลา มีปลาตัวใหญ่ๆมากมายมีทั้งหินย้อย รูปลักษณ์ต่างๆกันเหมือนเมืองเมืองหนึ่ง บางครั้งต้องปีนขึ้นไปสูงๆพบถ้ำอยู่บนนั้นเป็นถ้ำกว้างใหญ่เดินจนเหนื่อยก็ไม่จบถ้ำแรกท่านบอกให้กลับไปก่อนเดินไม่จบหรอกพรุ่งนี้ค่อยเข้าไปดูอีกถ้ำหนึ่ง ที่แยกไปทางขวามือใหญ่กว่าถ้ำที่เรากำลังดูกันอยู่เดิน7 วันก็ไม่จบเช่นกัน ในถ้ำด้านนั้นมีพระปฏิบัติกันอยู่มาก เช้าวันรุ่งขึ้นกินอาหารเช้าแล้ว เตรียมอาหารติดตัวอาจต้องเข้าไปทั้งวัน เมื่อเข้าไปในถ้ำทางขวามือ จริงอย่างที่ว่ากว้างและมีถ้ำอยู่ในนั้นหลายถ้ำแบ่งกันเป็นช่วงๆ ขึ้นบนลงล่างอากาศดีข้างในมีธารน้ำมีแต่ความมืดได้พบพระปฏิบัติกันอยู่เป็นจำนวนมากเป็นช่วงๆแต่ไม่ได้ถามไถ่อะไรดูพระทุกองค์มุ่งมั่นการนั่งสมาธิกันอยู่เดินท่องอยู่ในนั้นนานมากแต่ไม่ใช่เขาพนมฉัตร กลับออกมาก็เย็นมากแล้วหลวงพี่ทองสุขท่านบอกมีอีกถ้ำหนึ่งเดินไปไกลมากภายในถ้ำนั้นจะต้องเดินท่องไปตามธารน้ำเดินลึกลงไปใต้ดินจะพบรอยพระพุทธบาทจะไปกันไหมหากจะไปพรุ่งนี้จะพาไป ไปกลับประมาณ10 ชั่วโมงมีอะไรมากมายหากจะไปก่อนลงไปต้องขอทางก่อน หากมีบุญจะได้ไปกราบรอยพระพุทธบาทถ้าจะลงไปต้องเอาเทียนไปมากๆป้องกันถ่านไฟฉายหมดจะกลับไม่ถูกทางจึงถามท่านว่าขอทางจากใครท่านบอกพญานาค จะลงเมืองบาดาลพวกเราจะเชื่อไหม ข้าพเจ้าไม่ตอบเพียงบอกว่าอยากไปกราบ ถามพระพวกทุกคนก็อยากไป ได้พูดคุยเรื่องต่างๆนานาที่หลวงพี่ที่ท่านพบมาจากการธุดงค์ ดึกมากจึงพักผ่อนกันตอนเช้าลงไปในถ้ำพระธรรมมาสอีก ครั้งนี้ไปที่ถ้ำด้านบนไม่ได้เดินลงไปเดินอ้อมถ้ำ เข้าไปพบลานกว้างใหญ่มีธรรมชาติน่ารื่นรมเป็นที่น่าพักผ่อน เลยไปที่เหลื่อมหินมีทางเดินไปในถ้ำอีกถ้ำหนึ่งเข้าไปเป็นถ้ำมืดเช่นเดิมไปถึงทางลงข้างล่างมองลงไปลึกมากหลวงพี่จึงบอกให้ขอทางลงไปหากจะไม่ให้ลงไปเพื่อไปถึงธารน้ำ ก็จะมีงูตัวใหญ่พาดขวางทางไม่ยอมให้ไป ท่านว่างูตัวนั้นคือพญานาคตัวเท่าต้นตาลท่านเคยเห็นพาดขวางลำธารอยู่จึงจุดธูปเทียนขอทางและบอกว่าพวกเรามาแสวงบุญจะไปไหว้พระพุทธบาทในเมืองของท่าน ขอให้อนุญาตด้วยถ้าไม่อนุญาตก็ขอให้มาขวางทางเอาไว้ก็จะไม่ลงไปถ้าไม่ขวางแสดงว่าอนุญาตก็จะไปสักพักหนึ่งมีเสียงดังอย่างท่อนซุงล้มตกไปในน้ำดังสนั่นสะเทือน ทั้งถ้ำน่าสยองพองขน จึงถามทุกคนว่าจะไปไหมกลัวกันไหมถ้ากลัวก็ต้องกลับกัน ทุกคนบอกว่าแล้วแต่ข้าพเจ้าตัดสินใจเอาอย่างไรก็เอากัน